ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับคุณมีดาวพระศุกร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตนเองโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ดูเป็นสองช่วงเวลาครับเพราะมีการย้ายราศีช่วงที่หนึ่งถึงแปดกรกฎาคมครับพระศุกร์มาตรฐานจุลจักรนะครับช่วงนี้ มีโชคลาภอยู่สักระยะหนึ่งนะต้องบอกว่าเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้ คือเลข เกี่ยวกับ การแข่งขันของคุณครับบัตรคิวลำดับสอบหรือว่าคนที่คุณไม่ชอบนะดูเลขนั้นนะครับหรือ เลขสี่ครับแล้วก็ดาวเสริมอีกหนึ่งดวงดาวอังคารเนี่ยคือเลขสามครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ย้ายราศียกเข้ามาครองมาตรฐานเรียกว่า เป็นราชาโชคถือว่าช่วงตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมนะมีโชคลาภค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงคือเลขเกี่ยวกับแฟนคนรักครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของแฟนครับท่านที่ยังโสดคือวันเกิดปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรของคุณเองนะครับหรือเลขสองครับอีกหนึ่งดวงเสริมก็คือดาวพระศุกร์หรือเลขหกครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับในเดือน กรกฎาคมครับช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งแล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลขสามครับต่อมาช่วงกลางเดือนครับ ดาวให้คุณธนโชควาสนาดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ดาวรองคือดาวพระศุกร์หรือเลขหกแล้วก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีกุมครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเรื่องของโชคลาภลาภผลที่ได้รับจากตนเองโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับมาตรฐานเดิมตลอดทั้งเดือนครับ ช่วงนี้ดาวพระพุธตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าเลขนำโชคและเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของคุณเลขลำดับเลขบัตรคิวเลขเกี่ยวกับคนที่คุณไม่ชอบนั่นเองครับหรือเลขสองครับ ส่วนดาวอีกดวงเสริมนะครับก็คือดาวพระฤหัสบดีนะก็คือดาวพระศุกร์นะก็คือเลขหกครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับในเดือน กรกฎาคมครับช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งแล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลขสามครับต่อมาช่วงกลางเดือนครับ ดาวให้คุณธนโชควาสนาดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ดาวรองคือดาวพระศุกร์หรือเลขหกแล้วก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีมีนครับมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวโชคพุตตะของโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภที่รับจากตัวเองนะครับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้นะดูเป็นช่วงวันเลยนะครับช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับดาวพระจันทร์ ยกเข้ามาครองมาตรฐานเป็นมหาจักรนะเป็นอุจจาวิราชนะเรามีโชคลาภเด่นนะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับจำนวนเงินของคุณนะ ในกระเป๋าตังค์นะเลข ธนบัตรแบงค์แรกที่คุณมาดูเลขท้ายนั่นนะครับหรือว่าเลขเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากธนาคารของคุณเลขท้ายบัญชีที่มีจำนวนเงินมากที่สุดนะครับ หรือเลขสามครับอีกหนึ่งดวงดาวเสริมนะครับคือดาวราหูหรือเลขแปดครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงที่ดาวพระจันทร์ย้ายราศียกเข้ามาครองมาตรฐานจุลจักรก็ยังมีโชคลาภเด่นอยู่นะครับเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงคุณก็คือเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณเลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณนะครับ หรือเลขหกครับส่วนดาวเสริมก็คือดาวราหูหรือเลขแปดครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับในเดือน กรกฎาคมครับช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งแล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลขสามครับต่อมาช่วงกลางเดือนครับ ดาวให้คุณธนโชควาสนาดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ดาวรองคือดาวพระศุกร์หรือเลขหกแล้วก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ